จอยนิวมาเล่นนะครับ อีเอบจอยนิวมาเล่น มันบอกว่าหอคอยปุ่มโทร มันเล่นอะไรก็ไม่รู้ มาลองเล่นกัน เสียงผมเป็นเด็ก รู้ไหมทำไมเสียงผมเอาแบตหมดแล้ว ช่างแม่ง เดี๋ยวแป๊บนึงไปชาร์จแบตก่อน เอาชาร์จแล้ว มากันต่อ ไม่รู้ว่ามันจะหนี map ผมเล่นไหม จะหนี map อันนี้ไหม ผมก็อยากรู้ โอ้ย นิวมันจะหนีผมไหมเนี่ย มันจะออก map หนีไหม ดูกันดูกัน ยัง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 ไม่ออก ไปกันต่อ มันอยู่จุดสูงสุดแน่เลย เราเดา มันคงไม่ว่าเราใช่ไหมที่มาจอยมาเนี่ย จอยมาเล่นๆนะ เอาเฮ้ย มีทางโทรอีควาย เฮ้ย มาได้แล้ว ยากลำบากเหลือเกินทางนั้น ผมนี่อันนี้จริง tower ด่านนี้ easy มากตอนเนี้ย เฮ้ย อีโรบอกไปไกลๆไปเหี้ยอีเหี้ยอีสัตว์อีเหี้ยอีควาย เออ ก็ไปประมาณนี้ เฮ้ยเสียงผมเป็นเด็กแล้วเว้ย ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่อันนี้นะ ผมไม่ใช่เด็กนะ มา มา มาเลย ไอ้ควายอีเหี้ยอีสัตว์อีเหี้ยอีควายอีปลาอีอีหมอยดอง อีสัตว์ระเบิดหีระเบิดหมอยยาน อีเหี้ยอีควายอีสัตว์ระเบิด สัตว์ระเบิดชาติชั่วชิบหายเลยนะมึง ไม่อยากให้มึงมาเกิดเลยควาย ถ้ามึงมาเกิดชาติหน้านะขอให้พ่อมึงตายเลยควายสัตว์อีเหี้ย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  สัตว์ระเบิด ตกหาพ่อมึงเหรอไอ้ควาย ชะนีชะนี มันออกแบบนี้ยังอ๋อมันยังไม่ออกมันน่าจะอัดคลิปอยู่นะคะทุกคน โอ้ ก็ตกหลายรอบแล้วไอสัตว์โอ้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 ย อีอ่ะใช้ทางลัดก็ได้ไอสัตว์ เสียงผมเหมือนเด็กผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ผมเป็นไข้ ตกใจหมดเลยเหี้ย ดักทางโทรกูทำไมสัตว์ กูนี่หัวร้อนชิบหายเลยนะอีหอคอยโทรหีใหญ่อยู่หมอยระเบิด ไอ้นิวเอ็มมันไปไหนยัง เฮ้ยมันยังไม่ออกก็ยังดีว่ะ เฮ้ยยังไงมัน เดี๋ยวไปอัดคลิปลงใส่มันเลย นิวตดแตกออกมาเป็นไฟ อีวกูไม่ได้ด่ามึงนะ โทษโทษ อีมึงมาถึงนี่แล้วเหรอ ผมจะกรี๊ดให้ดังที่สุดในโลกในโลกในโลก ให้ทุกคนในโลกได้ยิน ทางนี้สัตว์ สัตว์ระเบิด ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยหยาบนะแต่ผมแค่อัดคลิปแล้ว มันเผลอพูดอะมันติดนิสัยเกินอะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือมันยากไง ตึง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  เออแล้วต่อไปก็เป็นด่านแกล้งนะ กูเชื่อเลยว่ามันต้องมีคนแกล้งกู อ้าวเฮ้ยไม่แกล้งเหรอ thank you อีหมองแม่ชูชาชูเนกู เคมยังไม่ออก กลัวมันได้นะเอา อีเหี้ยอีสัตว์อีควายอีเหี้ยระเบิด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 หมอยดำหมอยดำหมอยดำอีสัตว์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 อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ยกูจะแรปด่าด่าด่าแบบนี้ว่าอีควาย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 หีร้อยพันปีอีสัตว์กลายเป็นแมมมอสหมดแล้วหีมึงไงอีสัตว์อีสัตว์เล่นเล่น map เหี้ยแล้วไม่รู้รำคาญแล้วไอ้เหี้ย map เถื่อนหรือเปล่าวะแต่กูว่ามันไม่น่าใช่ map เถื่อน โอ้ย มันจะอะไรขนาดนั้นวะกูไปซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ซื้อ อ้าวกูมีแค่สิบห้า Robux กูลืมลืม มือผลัก กูไม่ผลักมึงหรอกอีควาย ด่านอะไรวะ หนึ่งอะไรวะ กูยังอยากเล่นกับเพื่อนวะกูไม่ได้อยากเล่นกับเออ กับอีเจ้าของ map อะไรนะแดนดี้โวพ่อมึงเหรอไอสัตว์ ติดหยาบหน่อยนะ คลิปนี้คือคนที่ไม่ไม่ถนัด ไม่ถนัดคำหยาบหรือไม่ชอบคำหยาบ เลื่อนผ่านคลิปนี้ด่วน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  คลิปนี้มีคำหยาบเฮ้ งั้นกูก็จะเล่นไปเฉยๆเชียงโชฉีชวง เอาละสามสองหนึ่งให้มีอันนี้ด้วย เฮ้ย กดทิปแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย อีเบคอนเกลหน้าหีสัตว์อีสัตว์อีสัตว์อีระเบิดอีสัตว์อีระเบิดอีระเบิด หมอยดำหมอยดำหมอยดำชิบหายเลยนะมึง เสือกกระโดดเหยียบอีกอีเหี้ย รอกูด้วยอีสัตว์ มาได้แล้วจะเอาให้ ตอนนี้กูจะเล่นเลย หอคอยเลื่อนหอคอยโทรอะไรของมัน อีเกมเหี้ยสัตว์ระบาดระเบิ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 ดหีระบาดไปทั่วโรงพยาบาล ขอให้ชาตินำคนเจ้าของแมปไม่ต้องมาเกิดเลยนะมึงมึงลบรอบอก มึงมึงลบด่านของมึงทิ้งไปซะ ด่านไร้สาระชิบหายเลย อีชนี บังอาจมา บังอาจมาขี้ใส่หน้ากูสัตว์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ บังอาจสร้างออบบี้ยากที่สุดในโลกใส่กูเหรอมึงคิดว่ากูถนัดหรือไงไอ้ควาย อ้าวอีสัตว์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 สามารถปีนขึ้นได้ไหม โอ้ โอ้ยกูแชทไปหานิวแม่งเลย มันจะตอบกูไหม เออ ไม่ตอบก็ช่าง มันคงไม่รู้หรอกว่าเรากำลังแชทหามันนะ มันไม่เห็นใช่ไหม เออไอ้นิวเอ็ม ฮ่าฮ่า กูไม่ใช่เพื่อนมึงนะ อ้าวอีชิบหายออกแมปหนีกู ไป เริ่มกันใหม่ ไอ้นิวมึงเล่นอะไรเนี่ยฮะ กูอยากเล่นกับมึงเฉยๆถ่ายคลิปเฉยๆอีสัตว์อีควายอีชะนี โหกูไม่มีอะไรจะเล่นละกูอุตส่าห์จอยนิวมาเล่นอีสัตว์ เล่นแมปอันนี้ก็ได้ แมปอะไรวะ แมปสปังกี้ เล่นได้ไหมก็ไม่รู้ เคลื่อนที่เหรอมา เอาอีสัตว์ เปลี่ยนแมปให้กูหาพ่อเหรอไอควาย สัตว์ อ่าไหนๆก็มาแล้ว อยากเป็นตัวนี้ไม่เคยเป็นเลย โอ้ยแป๊บนึง เออ อีเบคอนมึงให้กูหาให้อีกแล้วเหรอไอ้ควายกูไม่ให้กูไม่หาให้มึงหรอกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เฮ้ยแม่มาแป๊บนึง เคแม่มาไม่มา เข้าใจผิดเสียงรถป้าข้างบ้านกู อีสัตว์มาอวดกูใช่ไหมว่ากูไม่ได้อ่ะฮึ เป็นแม่งให้ดูเลย กูชอบไอ้ตัวนี้ว่ะ ไม่ไม่ กูไม่เล่นละ โหสิบนาทีละเหี้ย ถ่ายคลิปมาสิบนาทีแล้ว ทำยังไงดีจอยไอ้นิวไปเล่นหรือจะจอยคนไว้ เฮ้ยกูมารับ add ดีกว่า มีใคร add กูมาไหม อีสักไอเลิฟสกาย นี่ เพื่อนเพื่อนไม่ให้หมดไปเลย โหเจ็ดสิบสามกูรับไม่หมดหรอก อ๋อเพื่อนกูเต็มแล้ว เพื่อนเต็มที่สามร้อยเก้าสิบสองคน งั้นกูไม่ขอกูขอไม่ add แล้วนะ กูขอไม่ add แล้ว ส่วนเราจะมาเล่นกูจะมาเล่น map อะไรดีอ่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เออ map อะไรที่มันสนุกสนุก ช่องไหม โหกูจะเล่น map อะไรดีวะ โอ้ยเฮียไม่มี map ให้กูเล่นเลย ลองหาก่อนนะ Block Tower กูอยากให้คนบริจาคให้กูนะ แต่มันไม่ให้กูบริจาคอะ เออเล่นอันนี้ดีกว่า ข้ามไปยังเส้นทางที่มองไม่เห็น ได้มันจะมีอะไรให้กูอ่ะ ยินดีต้อนรับ เออเล่นดิ อีหน้าแดงสัตว์ อะไรของมึงวะอีหน้าแดง เสือกเหรอ อ๋อมึงเสือก เอาเชี่ยอะไรเนี่ย มองไปยังอะไรวะ พรมวิเศษเหรอ พรมวิเศษแค่นี้มึงจะมองไปหาพ่อเหรอมองเป็นของเล่นวาดรูปกระดาษเหรอ มึงจะโง่อะไรขนาดนั้นแล้วทำไมมึงไม่ไปเองมึงจะให้กูไปหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์ ช่องนี้โกแกกูเล่นด่านนี้จบแล้วจบคลิปเลยนะ เดี๋ยวผมจะจบแล้ว โจเอนูมาเล่น อ้าวอ้าวอ้าว ของเนกูนู หืม ตกเก้าอี้สัตว์ ตกเก้าอี้สัตว์มันตกเก้าอี้เหรอ เมื่อกี้กูตกเก้าอี้อีเหี้ย กูจะได้ตกของจริงไหมเนี่ยกูไม่อยากตกของ เส้นทางที่มองไม่เห็นนะแต่กูมองเห็นอะ เอ้ยกูมองเห็นอะทำไมอะกูมองเห็นอะในเส้นทางที่มองไม่เห็นอะไอ้ควาย อีกไกลไหมวะ ว่าจะอีกไกล ถ้าผมตายก็คือปิดคลิปเลยนะ หรือจะไปหากิจกรรมอื่นทำก่อน โอ้โห easy ว่ะด่านนี้ เออ easy ไปด่านนี้เลย ถ้าผมตายด่านนี้ก็คือ ไม่ถ้าเกิดตายใน แบบนี้คือจบเกมเลย จบเกมเลยนะ เต้ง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 อีตกเลยควาย ไม่มองเองอ่ะไอสัตว์หัวดำหัวลุ้ง มันเป็นแผลตั้งแต่สงกรานต์แล้ว เฮ้ยกูลืมไปวันนี้วันสงกรานต์ว่ะ เล่นเสร็จเดี๋ยวไปแช่น้ำแม่งเลย ไม่เล่นเสร็จเดี๋ยวกูผ่านหมู่บ้านเด็ก เด็กเวร เด็กเวรมันอยู่บ้านข้างกู บ้านป้าไง บ้านป้ากูแม่งมีเด็ก เวรชิบหายเลยสาดน้ำใส่ สาดน้ำใส่โทรศัพท์กูเกือบพังไอสัตว์ ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยเลิกสมัคร ไอ ดี Roblox ใหม่เลยนะ มึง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 อยู่ไหน เอาเฮ้ย เอาเหี้ยไปดิกูไม่รู้ เอ๊ะ ยี่อ่ะอ่ะจบคลิปเลยจบคลิปเลยกูไม่เล่นแล้วอ้าวเฮ้ย ได้ไง มาดูสภาพไอ้นิวก่อน นิวเอ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย อ้าวออฟไลน์อีกไอสัตว์ออฟไลน์ต่อหน้ากูเลยนะไอ้ยี่อ่ะ ดู YouTube แม่งเลย ใครแจ้งเตือนมาวะ เอวาเกมไลฟ์สดเหรอ เกมซิกมาเหี้ยไอสัตว์ ดูแม่งเลย มึงไม่กล้าเปิดเสียงหรอไอ้ควาย เสียงมันปะอ่อนปะยาอ่อนหน่อย อ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะ จบไปแล้วนะ จะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย อีคลิปนิวเต้นระบำหี มึงโคสมควรบินทะลุส้วมจริงๆว่ะ แค่นี้